สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำลาวแซ่บๆเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนงวดประจำวันที่นะคะ ยี่สิบ นะคะ ซึ่งเป็นวันศุกร์นะคะ เอาวันศุกร์นี่ช่องเราชอบปังกันได้ชอบได้เฮกันเนาะทุกคนนะคะ จับตามองนะคะ แอดก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็ไปกันอย่างมีสตินะคะ ช่องของแอดไม่ไม่ เอ่อแนวทางนะคะ ก็จะตัวเลขก็จะเยอะหน่อยนะคะ แนวทางเนาะแล้วก็หลากหลายแนวทางนะคะเพราะเจ้าของช่องนะคะ นึกอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดค่ะร้อยแปดพันสูตรนะคะโอ้ยแอดไม่ได้ว่าแอดเป็นเซียนแม่นอะไรนะคะ ทุกคนนะคะก็แค่ชอบตัวเลขนะคะ ก็เลยอ่านี่แหละค่ะทำเปิดมานะคะ เพื่อที่จะแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ได้พูดคุยกับ เอฟ ซี นะคะนี่แหละค่ะ เอฟ ซี ก็มาคอมเมนต์อะไรก็ตอบไปนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนก็ไลฟ์สดกันนะคะ โซกันขนาดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ช่วงนี้ก็ตั้งแต่เขาตั้งกฎใหม่นะคะแอดก็ไม่กล้าไลฟ์นะคะ ไม่กล้าไลฟ์เนาะทุกคนนะคะ เพราะว่าแอดโดนเตือนแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณไม่ปิดไลฟ์ภายในห้านาทีนะคะ หรือห้าวินาทีหรืออะไรเนี่ยเราจะบล็อกช่องคุณถาวรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ยช่วงนี้ก็เลยได้พูดในคลิปนี้แหละให้ทุกคนได้ ได้ฟังกันนะคะอ่ะได้ยินเสียงแอดนะคะ จะได้ไม่ง่วงนอนนะคะ ทุกคนนะคะนี่แหละค่ะอ่าโซอยู่นี่แหละค่ะทุกคนนะคะ ตัวเลขมันมีอยู่แค่นี้เองเนาะหาเราก็ฝอยกันก่อนนะคะ แต่ละวี่แต่ละวันอ่าบางทีนะคะอัดคลิปแอดนึกว่าแอดไลฟ์สดอยู่แอดลืมนะคะ ทุกคน <laughs> ลืมตัว ลืมตัวนะคะ เอานี่นะคะของอาจารย์ปัญญานะคะ ผลออกแล้วนะคะ ทุกคนนะคะหกศูนย์หกนะคะแอดจำได้นะหกศูนย์หกนะคะสองศูนย์เก้านะคะสองศูนย์เก้านะคะ ทุกคนเอานี่เนาะโอ้น่าเสียดายนะคะ ของอาจารย์ให้สองห้านะคะสองห้ามันออกสองหกนะคะ ล่างด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ล่างซะด้วยเนาะทุกคนอื้อตอนสอนค่ะ อาจารย์เข้าที่เด่นหกนะคะ เข้าที่เด่นหกค่ะทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะ ช่องเราจะมีแนวทางอาจารย์ปัญญาแนวทางร้านแนวทางแอดนะคะ เลขแม่นะคะ แล้วก็พี่บ้านะคะพี่บ้านี่ก็ไปขอให้ตลอดเลยนะคะ เข้าไม่เข้าก็พินิจพิจารณากันดูนะ ถ้าวันไหนไม่มีก็จะแจ้งให้ทราบนะคะ ทุกคนนะคะ จะแจ้งให้ทราบเนาะอ่าถ้าไปไม่ทันนะคะ ของพี่บ้าก็ดีนะคะ นี่แหละค่ะโอ้แต่ว่าสวยนะคะหนึ่งแปดหนึ่งนะคะสองแปดหนึ่งนี่ถือว่าสวยเลยนะคะแปดหนึ่งหนึ่งแปดชนแอดอยู่นะคะ ชุดบน มาดูกันนะคะวันนี้อาจารย์ปัญญาให้ตัวไหนนะคะงวดนี้อาจารย์ให้ปัญญาปัญญาให้ตัวไหนนะวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ยี่สิบนะคะ โอ้ย เสาร์อาทิตย์นะคะ อย่าลืมมารับชมรับฟังเด้อนี่เด้อแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะแอดขออนุญาตลงเสาร์อาทิตย์นะคะ ขออนุญาตลงเสาร์อาทิตย์ตอนนี้ก็ทำทำคลิปเก็บไว้แล้วล่ะค่ะทำคลิปเก็บไว้นะคะ เอฟ ซี ก็สอบถามมานะคะ อ่าขออนุญาตชี้แจงแป๊บหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ที่สอบถามมานะคะ บอกว่าต้องสมัครสมาชิกก่อนเหรอถึงจะดูได้นะคะแอดทำไมไม่ปล่อยให้ดูเนี่ยอุตส่าห์เข้ามาดูแล้วนะคะ เข้ามาติดตามแล้วนะคะแอดก็ต้องขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ ก็คือลงค่ะลงให้ได้รับชมรับฟังนะคะ แนวทางไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยลาวพัฒนาหรืออะไรก็ดีนะคะ ถ้าแอดมีเวลาว่างนะคะแอดจะทำไว้นะคะ ทุกคนนะคะ เพราะถ้าถึงเวลาแล้วมาทำนะไม่ทันแน่นอนนะคะแอดก็คิดอะไรเสร็จนะคะแอดก็จะบางทีก็จะอัดคลิปค้างคลิปค้างไว้นะคะ แล้วเอาไปฝากไว้ใน YouTube นะคะ ทุกคนนะคะ เอาไปไว้ใน YouTube แล้วก็แต่งปงแต่งปกเนาะทุกคนเนาะ นี่นะคะแอดชี้แจงหน่อยนะคะ นี่นะคะนี่นี่นี่สำหรับคำชี้แจงนะคะ นี่นะคะเมียนอยู่อ่านี่นะคะ ทุกคนนะคะสำหรับท่านที่บอกว่าอ่าต้องสมัครสมาชิกก่อนแล้วไม่สมัครก็ได้ค่ะแอดก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแต่ว่าถ้าอยากรับชมรับฟังก่อนใครนะคะ ก็ติดต่อกับ YouTube โดยตรงได้เลยนะคะ ติดต่อกับ YouTube โดยตรงแต่ว่านะคะ คือแนวทางแอดปล่อยปกตินะคะ ปล่อยปกติแต่อาจจะไม่ถูกใจ เอฟ ซี นะคะ ถ้ามีเวลาว่างเราก็ต้องทำแนวทางไว้นะคะ เพราะว่าแอดทำหลายหวยนะคะ ทางรัฐบาลไทยลาวพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอถึงเวลาแล้วจะมาปล่อยเลยมันไม่ทันนะคะ ทุกคนนะคะ รัฐบาลไทยลาวพัฒนาฮานอยเล่นทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนนะคะเออแอดก็ช่วงไหนว่างนะคะ ก็จะทำส่วนมากจะเป็นรัฐบาลไทยนะคะ ถามว่าปล่อยให้ชมไหมปล่อยแน่นอนนะคะ แต่ว่าส่วนมากแอดจะปล่อยวันเสาร์นะคะ ปล่อยวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ แต่ถ้าแต่ถ้ามีนะคะ แต่ถ้ามีก็มีจังหวะนะคะแอดก็จะลงให้นะคะ ทุกคนนะคะ ลงให้เลยนะคะ แล้วแอดก็ ไอ้นี่นะคะ ทุกคนนะคะอ้าวนี่แคปเอานะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนนะคะแคปลงจ้ะ เมนบอกเมื่อกี้เหมือนแอดจะไปทำลืมอะไรสักอย่างนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะงวดประจำวันที่ยี่สิบค่ะทุกคนนะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ เด่นบนล่างนะคะอ่าบนล่างเลยนะคะ เด่นศูนย์ห้าฟันห้านะคะ เด่นศูนย์ห้าฟันห้า ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะห้าสี่ ห้าหก ห้าแปดนะคะ เน้นไปที่ศูนย์ห้าแล้วก็สี่ห้านะคะเน้นไปที่ศูนย์ห้าแล้วก็สี่ห้าเอาลองดูค่ะทุกคนนะคะ นี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ก็ขอให้หมานอีกนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมแล้วฟังแล้ว อย่าลืมนะคะ กดถูกใจนะแม่กดเป็นบ่จ้านะคะ เอฟ ซี นะคะก็กดถูกใจนะคะ กดถูกใจตรงอ่านิ้วอันนี้นะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ ทุกคนเปิดการมองเห็นให้ เอฟ ซี ท่านอื่นๆเนาะก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังตัวเลขนะคะแอดก็ไม่ได้ไม่ใช่เซียนนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้แม่นแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะนะคะ แต่ว่า ชอบทำทำแนวทางนะคะ ตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยนะคะ เราก็หาวิธีตัดเอานู่นนี่นั่นเนาะ เอานี่แคปเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนนะคะ เด่นศูนย์ห้าฟันห้านะคะศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะห้าสี่ ห้าหก ห้าแปดนะคะ เน้นนะคะศูนย์ห้า สี่ห้านะคะ ทุกคนนะคะ บนล่างเลยนะคะ สูตรของอาจารย์นะคะ ถ้ามีอะไรนะคะแอดก็จะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้นะคะ ทุกคน เอ่อ เอฟ ซี เห็นว่า เอฟ ซี กลัวพลาดนะคะบ่ต้องย่านนะคะ ทุกคนบ่ต้องย่านพลาด เดี๋ยวแอดสิลงให้ส้มค่ะทุกคน อันนี้สถิติของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนนะคะนี่สถิติของอาจารย์ปัญญาเด้อนะคะ ตามนี้เลยนะคะ สายรูดรอดนะคะ สายรูดรอดนะคะ งวดก่อนนี่ก็คือให้ไปที่หกแปดอ้าวงวดนี้ศูนย์ห้าโอ้ยแอดไหวแล้วแอดลืมอะไรนะคะแอดลืมเขียนสถิตินะคะศูนย์ห้าเนาะ ศูนย์ห้านะคะแอดก็ว่าอยู่ ยี่สิบทับสองทับหกเก้านะคะ ถ้ามีอะไรนะคะข้องใจตรงไหนก็อ่าสอบถามได้นะคะ ทุกคนหรือตัวลงตัวเลขเอ๊ะทำไมตัวนี้เป็นแบบนี้ตัวนี้เป็นแบบนี้นะคะ ทักท้วงได้เลยนะคะ ช่องของเรานะคะ ถ้าแอดผิดแอดก็จะได้รีบแก้ไขนะคะ จะได้ทันการนะคะเอาอยู่ตัวเลขเยอะแอดก็ตาลายแล้วค่ะจะเป็นหวยยังเป็นหวยอย่าง เออก็ทำให้ เอฟ ซี ดูนี่แหละค่ะแนวทางนะคะ ทุกแนวทางมีประโยชน์หมดนะคะ ทุกคนนะคะ มีประโยชน์หมดนะเอานี่นะคะอ่าแคปเอานะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะแคปเอานะคะ นี่เป็นสถิตินะคะ สายสายวิ่งสายรูดนะคะ ของอาจารย์ปัญญางวดประจำวันที่ยี่สิบนะคะ ให้ไปที่ศูนย์ห้าจากทุกคนนะคะ เอานี่ศูนย์ห้านะคะ สถิติก็ตามนี้นะคะ ก็ถือว่าโอ้เข้าบ่อยอยู่นะคะ อาจารย์สายรูดเนาะ เอานี่นะคะ เอาสถิติไว้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ขอให้หมานนะคะ ขอให้มาตัวเจาะตัวเน้นตัวฟันนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนค่ะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ โชคดีจ้า